นี่นะคะ โรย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 
ซอยจุซอยจุซาอันนี้มันจะซอยจุซา
ซาจุ
ซาเมืองเนาะพี่น้องเอ้ยซามากินซาด้วยกันเด้อ หอมซอยเลยยัง
ร้อยค่ะ
บอกเลย
บอกกันบอกกันบอกกัน ใส่ค่ะ
มาครับพี่น้องมาครับ น้ำลายแตก
กินแล้วบ่
ยังไง
ไม่กันคนอื่นกินนะ
มาครับพี่น้อง
โอ้
สวัสดีครับ ยันต์ชาแนลครับ ภาพยันต์ชาแนลในคลิปนี้ป้าพี่น้องมาแอวชมงานดอกไม้บานที่กว๊านพะเยานะครับ เก็บภาพบรรยากาศดอกไม้สวยๆนะครับ มาฝากพี่น้องนะครับ ครับผมเชิญรับชมครับ
เอาแบบโป้งยังไม่ยิ้มเลยเอาทำไมไม่ยิ้มล่ะเห็นกล้อง กว้าง กว้างได้ ทำยิ้ม เอาเข้าไม่เป็นหมู่เลย เอาเข้าไปยืนแล้วก็หันหน้า
อยู่ในกลางเป็นตัวเล็ก
เนี่ยมันดอกไม้มันสวยเธอเห็นไหมล่ะเนี่ย
เขาอย่างวันป้าน่ะเป็นต้นมาหนังเอี้ย มาตั้ง โดมมา
ครับผมตอนนี้เขาก็เดินแอวชมดอกไม้นะครับ เก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากพี่น้อง เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็ ไปโซะกินข้าวกันนะครับ ต้องกับห้องแล้วนะครับ เดี๋ยวไปจัดเมนูเด็ดๆกันครับ เดี๋ยวไปพอกันนะครับ จะจัดเมนูอย่างนะครับ
มาน่ะเจ้ามาน่ะเจ้าหัวแม่มือบะแดงน่ะเจ้า
ซ่าหม้อพี่น้องซ่าหม้อ มือบัดแดงมีแฮงเดินมั้งครับ มาเด้อครับพี่น้องมาอยู่น้ำลายพี่น้องผมละ น้ำลายแตกผมแล้วครับแตกผมแล้วครับพี่น้องน้ำลายแตกของหม้อ เอ้ยน้ำลายพุก กินงามเนาะ
เจ้า
นี่ครับนี่ขาดมาได้ครับพี่น้องครับขาดมาได้
ผมหน่อยนึง
ผม ไหนนี่จ้ะ
ยาที่ดีนะ ที่ซื้อใจกังโลก็เหลือจะได้
ถ้าไปหาวันแววมายุดดีกว่า งามด้วยเนาะ
ตีนใหม่ซื้อปลาแขก
นี่ครับพี่น้องครับ บางเฉียบบางเฉียบ มาเด้อครับมาเด้อครับพี่น้องครับ ไว้ก่อนวัน ความต้นหอม
จู้เก้านะแม่ เดี๋ยวมากินนะ มาจิ้ม
ยั่วครับยั่วครับพี่น้อง
เนื้อแดงมากเลย
เก็บไหนแข็งไหนแต่ก็มาตักมา เที่ยวเงึดเงึดเงึด
นะ บะมา
มาเด้อครับพี่น้องมาเด้อครับ เนาะ ใจไผกับทิศ
กินปลาแขกวันนี้งามงามเนาะ
ความมือแดงเจ้าเลย
มือมาแดงมีแหงเดินครับพี่น้องครับ มาแต่กับ
ไปอย่างปุ่นนะ
ของดีจริงๆ แจ้ไว้ก่อนเนาะ เนื้อมันจะได้ฉ่ำๆ หวานๆ ฉ่ำหวาน
เชียงใหม่เที่ยงตรงนะครับ เชียงใหม่เที่ยงตรง X52
มาเด้อครับพี่น้อง เคียงในแล้วครับ ครับ
ตับหวาน พอถ้าผมได้เกี่ยวมือ
โอ้ บ่ได้ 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 ไปหูด ไปหูด เอาหม้อกิ๋นหม้อเกี้ยวนี่กะ เหนียวเหนียวนึกๆ กับไปหูดไปได้หยัง
เรียบ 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 เรียบ
มา ได้อีกข้าวคนเตือ
จับพอดี จับพอดี
จับพอดีเลย ลูกเหล็กล่ะ
โอเค
ลาบหมูกว้างเหรอ แกะเลย แกะหมดเลยนั่น
โอเคดี โอเคดี
เดี๋ยวกัน
คนกับคนมันแก่ไปกัน
เออ ไว้นั่นก่อน พิธีเปิดเป็นพิธีก่อน
เด็ดบนใส่ผัก
นี่นะคะ โรย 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 โรย
ซอยจุ ซอยจุ ซา อันนี้บ่ใจ้ซอยจุ ซา ซาเมืองเนาะ พี่น้องเอ้ย ซามากิ๋นซาด้วยกั๋นเด้อ
มาเด้อครับพี่น้อง มาเด้อ
โอ้ เขาไปละ โคตรนั่งขับ
ไปละ
หอมซอยได้ยัง
เรียบร้อยค่ะ
บอกเลย
บอก บอก บอกกัน บอกก่อน บอกก่อน มาแล้วค่ะ
น้ำนี่มันล้ำเลยเนาะ อันนี้นะ อันนี้โน่นน่ะล้ำ
เลยค่ะ
มาครับพี่น้อง มาครับ น้ำลายแตก
กินแล้วบ่
ยังไง
แต่ว่าไอ้ไก่คนอื่นกินนะ
มาครับพี่น้อง
โอ้ เจ้าที่เขาอะ
อ๋อ สายัณ
ป้อนไป มือป้อนไป
จีน ยกซดหน่อยเลย
จิ้มกัน จิ้มกัน จิ้ม จิ้ม จิ้มค่ะ นี่ค่ะ จิ้มเนี่ยค่ะ
เอ้ย สะบันขัดใจจิ้มแหตัว มีเวลาน้อย
น้ำปลา น้ำปลา น้ำปลาจะขาวนะ มันขาว ใช่ ต้องใส่เกลือ แต่พอแล้ว นี่ อันนี้มันเค็มนะ พอ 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 อันนี้เค็ม
อีเกียมมีก็
โอ้เนี่ยถ้าเกิดซ้ายต้องเก็บไว้หน่อย
เหลือนั่นมันเนี่ยอะไร
ต้องแถวหน้าของมันละลาย
มาหวานกับตัวค่ะหอมเสียชิม
ผมรู้แล้วอ่ะ ผมยาปากเป็นลมผมยา
น้ำ งาม กัน
มาเด้อมาเด้อ
ดีจักงามเนาะ ลาบปลาแซ่บ เลย
มาเด้อพี่น้องกินข้าวตอนครับ
เฮ้ย
ลาบซ่าแกงอ่อม มาจ้ามาจ้า
ถึงรู้เลย
เออกึ่งโลได้จะนั่งเนาะ
ไหลเนาะ นักกา
แล้วก็แพ้ด้วยนะ
นัก
เอาเลยห้าวเลยไปห้าวเลยตัว
กำไม่ใหญ่กำไม่ใหญ่กำน้อยมันหมดนั่น
มีเวลาน้อยเลยรถจะออกล่านะ รถออกล่าคนขับยุ่งนะ
มาค่ะมาค่ะ นี่นะคะ
พี่เขาเนาะ
ข้าวหนัง กินไม่ได้อ่ะ
มาครับพี่น้องมาครับนี่ครับ
เนี่ยมันเกี่ยวกับได้นะเรียน
ใครมาเนาะ
เคี่ยว
บ่าวดื้อนกอ่ะ
จะกินส้าจิ้นไปแงะเกี้ยวเหี่ย
เดี๋ยวนมหันเนาะ
มา
หวานแหววเป็นไปฮันนีมูนวันนี้
หลังจากนี้แขก
หวานแหววไปฮันนีมูน
ข้าวมือจน
ไม่พี่เก่งมาซ่อมด้วยแบบเอาของเก่งมาซ่อมพอดีมา
มาตัวมาจะได้
ไม่ได้กินไปเอาเตอร์อย่าง มาสอง
มาเด้อครับพี่น้อง
ทำยังไง กำน้อยบ่ล้ำ
ใช่ครับ
ก่อนเนาะ
มันก็ละ กินบอกมันแล้วอ่ะ ขาดต่อเรื่อง
นอกไปมันไม่หรอ
ไม่เครื่องนั่น แขนแบบลุก เนาะลาเปา
เอาซุปทั้งสองกันสองกันเดียววันที่เพื่อมาแต่วันที่ละที่
แกงหนาว คือ อะไรเจ้า น้ำเจ้า งอ
เออจะบินเหรอ
วันที่หนึ่งจะถึงสักเล็ก อะไรเงี้ยเป็นเนาะ
หาเดียวนี้นะแต่เลือดสลัดเลือดหลายๆน้อย ได้ร้อยเลือดอ่ะ
มา มันใจข้าวคั่วแหละ
ลำเจ้าล
อร่อยค่ะอร่อย
มีไหมกินส้มเด็กบ่ กินเลย เราไม่กินเนี่ยได้
เอาละครับเมายั่วน้ำลายเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวขอเวลากินกันต่อนะครับ ขอบคุณที่รับชมยันชาแนลนะครับ
สุดท้าย 5 โมงครับ สุดท้าย
เดี๋ยวปะกันคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวแม่แฟน
3:15หลังจากนี้ก็ บ่ายโมงครึ่งบ่ายโมง 3:15แล้วก็5 โมง